ความเดิมตอนที่แล้ว
ลองไหมกางเกงในได้เหรอได้ว่ะกางเกงในผมไว้ในมือฉัน ตอนที่เธอโดดขึ้นมาตกใจมากเลย มีอะไรเหรอทำหน้าตาย <laughs> รู้สึกเหมือนกับว่าโอ๊ะป่าหรอกไม่มีอะไรหรอกนะ <laughs> ไม่รู้ตัว
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
ถ้าคนใกล้สุดก็จะเป็นแองจี้ป่ะใช่ไหมโอเค 51% นะผมอยู่ชายหาดผมว่าจะไม่นอนอีกนะ <laughs> ขอคุยด้วยหน่อยเราจะได้อัพอีกขั้นหนึ่งนะโอเคมีของใหม่ด้วยตรงนี้อ่ะ banana boat นะโอเค ตรงนี้ด้วยใช่ไหม เก็บหมดนะโอเคไอปูอยู่ไหนเห็นนะเพื่อความชัวร์ตำแหน่งอีกทีหนึ่งนะ อ๋อห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า <laughs> อีกแล้วแล้วเขาหนีเราไปอีกแล้วอะ อยู่ตรงนี้โอเคนี่ออกมาแล้วโอเคโอเคดีดีดีที่อยู่จะตามไม่ตามนะโอเคตามไม่น่าเหมาะนะผม อ่ะคุยได้หน่อยรู้ว่าเธอคุยเก่งนะโอเคจะได้อัพขั้นโลกกินในมาแต่ว่าไปชุดนี้ไม่น่าได้ปะ
そんなチロチロ見るなよ。
ลืมไปชุดนี้ไม่น่าได้นะโอเคต้องพาไปเที่ยวก่อนปะเดี๋ยวลองดูก่อนนะโอเค พอสปอร์ตนะโอเค
パワースポットって、
อ่ะกลิ่นหอมดี
私、ああいう神秘的な空気好きだぞ。
พลังพิเศษของที่นั่นนะ
絶対何か。
น่าจะมีพลังอัดตัวนะโอเค <laughs> ก็ว่าไป ว่าเราเลิกไอ้พวก2ดาวเลยได้ปะไอเนี่ยเราเลิกฟิตเดอร์คลับนะโอเคสนใจสิ่งที่ในทะเลหรือเปล่าจ๊ะ
好きだぞ。
ชอบนะ
見るのも好きだし、
อย่ามองมาที่มันเลยนะ
美味しいお魚とか大好きだ。
แล้วก็รักปลาพวกนั้นมากๆเลยด้วยก็ว่าไปอ่ะ โอเคได้ผลนะเอาแต่ไม่เต็ม <laughs> เสียดายไม่เต็มเนอะโอเคไปเที่ยวก็ได้เผื่อบังเอิญเที่ยวพอดีได้นะผมต้องเป็นที่เที่ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าตัวละครได้เปลี่ยนเสื้ออื่นนะโอเคด้วย เอาว่าเล่นกันได้มาเล่นที่อื่นนะไม่ใช่ที่ทะเลได้ไหมสุ่มดิ
わかったぞ。
ไปนะไปโอเค
それじゃ、何して遊ぶんだ？
วัดดวงกันแต่เสื้อผ้าไม่ <laughs> ที่นี่ โอเคต้องรอให้เธอไปที่อื่นนะโอเค เอาล่ะแล้วเราเช่าอะไรดีไหมเนี่ย
私はバナナボートがいいぞ。
แบบเช่าเรือกล้วยไงเรือกล้วย เรือกล้วยเหรอ มันไม่มั่นคงเท่าไหร่นะรู้ไหม
なんだ、君は苦手なのか？
เอ้า ทรงตัวไม่เก่งเหรอแต่เธอจ๋าเปล่าไม่ใช่อย่างนั้น
大丈夫だぞ。絶対楽しいに決まってるからな。
เอาว่าสุกแน่ๆแล้วนะแกไม่ต้องห่วง ครับผมก็ได้
楽しかったぞ。
สุกใช่ไหมจ๊ะ
それじゃあな。
งั้นก็เจอกันแล้วกันนะ ตอนแรกคิดว่าเธอน่าสงสัยนะแต่ความจริงแล้วก็ไม่เลวร้ายเนาะ เอ๊ะเธอรู้เหรอว่าฉันไม่ใช่คนเลวร้ายอ่ะ
匂いで大体わかるぞ。
ก็รู้จักกลิ่นนะและตัวด้วยก็บอกได้อะ นี่เธอรู้จักกลิ่นเหรอเนี่ย
でも、匂いじゃわからないこともあるから、
แต่มีเรื่องนึงที่ฉันใช้กลิ่นช่วยไม่ได้นะ
いろんな話をして、もっと君のこと教えてほしいぞ。
เลยอยากจะคุยกับเธอให้รู้กว่าเดิมมากขึ้นไง ทางนั้นก็ได้ไว้ค่อยติดต่อกันแล้วกันนะ
うん、よろしく。
พยายามด้วยกันต่อไปนะ
もう時間だぞ。
แต่ต้องไปแล้วล่ะ
また話そう。
ค่อยคุยต่อทีหลังแล้วกันนะ
じゃあね。
โอเค อ๋อรังนกที่ว่าหมายถึงว่าซื้อรังเปลี่ยนให้นกใช่ไหมโอเค อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรกันแน่แต่ว่ามี Secret Beach นะผม อ๋อนั่นป้าตรงที่เราเจอไอ้ซอยนั่นน่ะโอเคใช่ไหมใช่แหละผมว่า ลองไหมซื้อก็ได้มามันไม่แพงมากนะโอเคเหลือเวลานิดนึงผมว่าจะไปรอดูในห้องน้ำก่อนที่จะเที่ยงนะโอเคดูจากรายชื่อตอนนี้แล้วมีคนอยู่ห้องอาบน้ำอยู่2คนก็คือไลบลูกับใหม่นะโอเค แล้วก็มีห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าคือแองจี้นะผม เอาตรงเสียกันหน่อย <laughs> ลองไปดูตรงนี้อ่ะตำแหน่งคร่าวๆตรงนี้ผมว่ามันไงก็ไม่น่าเห็นนะเว้นแต่เขาจะเดินทางนี้พอดี โอเคโอเคอุ้ย โอเคโอเคโอเค ตัดผ่านไปนะผมโอเคโอเคโอเควิ่งตามวิ่งตาม <laughs> วิ่งสวนพอดีนะผม โอเคเนี่ยวิ่งพอดีสวนกลับไปไม่เห็นครับผม แองจี้ขอกินในหน่อย ไม่ได้เฉยเลย ดูแผนที่ทางซ้ายล่างดีๆนะผมเพื่อที่จะรอจังหวะที่จะ <laughs> สวนกลับไปเอาโดโอเคมานั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอึ๊บเปิดยังเปิดอยู่มี ได้เนาะน่าจะครบแล้วนี่ไงอันนี้วับคือแหละหมดเวลาพอดีปะใช่ไหม พอดีเวลาเลยนะโอเคที่ไม่ดูเวลาด้วย เป๊ะนะผมเวลาคุ้มค่าเนี่ยข้ามมาตอนเย็นเรียบร้อยแล้วนะผมอย่างเป๊ะ
けそうです。
โอเค ส่ง quest แล้วกันผมจะได้เผื่อมีโดต่อหรือเปล่าว่าฉันไม่น่ามีแค่นี้ปะ ใช่ไหม คิดว่านะมันดูน้อยไปนะผมก็เดี๋ยวดูว่าจะมีฟังก์ชันทำอื่นหรือเปล่านอกจากโดกางเกงในนะโอเค มาส่งเกงในแล้วโอ้ทาโร่กลับมาแล้วเนี่ยได้สินค้ามาหรือเปล่าจ๊ะฉันเชิดอกขึ้นมาแล้วก็กำปั้นแน่นคือแล้ว แง่สิเชี่ยวชาญรู้ไหมด้านเนี่ย งั้นเหรอจ๊ะเนี่ยแน่ใจว่าไม่ใช่พลังของฉันที่ช่วยเธออ่ะ มันใช้ไม่ง่ายนะเว้ยรู้ไหม <laughs> ให้ตายสิต้องเตรียมใจให้พร้อมก่อนด้วยนะถึงจะทำได้อะ เตรียมจิตให้พร้อมใช่ไหมล่ะ <laughs> โลกจิตให้พร้อมก็ว่าไปอะ ให้ตายสิแค่นี้พอยังฮะ ฉันปิดม่านส่งเกงในฮะตัวนี้เก็บมาได้ ก่อนแสงรอบมือฉันจะโผล่มาแล้วก็ดูดของไป โอ้โอ้ยังแจ่มเลยครับผม ยังไม่ได้ มันฟื้นฟูพลังฉันได้ดีนะแต่ต้องการอีกนะ <laughs> อีกแล้ว มันจะจบได้ไหมเนี่ย ต้องทำไปอีกนานแค่ไหนกันแน่ว่าให้ตายสิ อย่าเพิ่งคิดมากไปน่ะ ค่อยๆชื่นชมเกงในไปก่อนนะฉันรู้ มีรางวัลให้แน่ๆนะ รางวัลอะไรกันแน่ครับเนี่ย พลังสายลมแห่งความหึงกระหายไงล่ะแก ทำไมจะเป่าลงกระโปรงใครก็ได้ <laughs> เนกิมะนี่หว่าชัดเลยเนกิมะแน่ๆเลย แถมเพิ่มแต้มนะตอนนี้โต๊ะเกมมาแล้วโอ้โห dark น่าสนใจนะครับเนี่ยแล้ววิธีใช้ล่ะครับ ก็จินตนาการลมขึ้นมาในตัวสิก็จินตนาการลมขึ้นมาตรงหน้ากันนะ ไม่ยากใช่ไหมล่ะ ต้องฝึกหน่อยแล้วกันนะเรื่องจินตนาการอะ เวทมนต์ดีว่ะ เวทมนต์แห่งความหิวกระหายนะโอเค พลังแห่งความหิวกระหายใช่ไหมครับเนี่ยเข้าใจแล้วแต่จะว่าไปแล้วคุณรู้ได้ไงกันแน่ครับเนี่ยเรื่องพลังเนี่ย ก็แค่คิดว่าควรจะพลังพวกนี้ให้นายนะ ก็เดียที่นายชอบนะ <laughs> จ้ะ รู้สึกเหมือนว่ารู้สึกเหมือนคุยกับเพื่อนสนิทผู้ชายเลยแฮะคิดถึงสมัยก่อนก่อนที่จะย้ายอยู่โรงเรียนหญิงล้วนเลยแฮะ รู้เลยไหมถ้าคุณไม่ใช่ผู้ชายจริงแล้วก็ อย่าเด็กกับคุณนะครับเนี่ย บอกงั้นไม่ใช่ผู้ชายแต่ก็ friend zone แกอยู่ดีนะเว้ย <laughs> ไม่เอาแกหรอกรู้ไหมแหละ โหดร้ายอ่ะ ขอกัดได้ไหมครับเนี่ย ก็เลิกหยาบคายซะไปทำต่อนะอีกห้า <laughs> อีกห้านะ เข้าท้ายนะ แล้วจะมีพลังพอที่จะคืนร่างเดิมได้แหละ ที่เหลือก็จะรวบรวมได้เองนะจะถามอะไรต่อไหมอ่ะ หวังว่าคุณจะไม่ใช่คนโรคจิตนักเกียรตินักเกียรติแล้วกันนะครับ <laughs> หยาบคายจะสวยตายไปรีบไปซักก่อนที่จะตืบแก โอเคพลังลมเนอะคุยกับคนใส่กระโปรงแล้วก็คลิกไอคอนรูปลมเนอะ ต้องมีแต้มโคคาสึ50แต้มทำได้โคตรเปลืองก่อนที่ไปต่อก็เดี๋ยวแวะดูตรงไอพื้นที่ใหม่ใช่ไหมน่าจะมีเนาะผมแวะตรงไอเนี่ย Stone Pathway น่าจะเป็นเนี่ยจุดต่อทางไปที่ลับนะโอเค แน่ๆเลยค่อนข้างชัวร์เพราะจุดนั้นเป็นจุดเดียวที่มีนี่ไง ชะแง่งบางอย่างเปิดแล้ว โอเค เนี่ยเปิดหินเรียบร้อยนะผมเอา ตอนกลางคืนเท่านั้นเหรอ ที่ลับกลางคืนวะทำไมวะ แอบใครมาด้วย <laughs> น่าสงสัยและน่ากลัวด้วยนะโอเค เดี๋ยวเราไปหาเช็คดูนะโอเคยันจังอยู่ที่ tennis center กับ osana ด้วยว่ะ ที่เดียวกันเว้ยโอเค ใครอยู่หน้าก่อนคุยคนนั้นก่อนนะโอเคลองดูตรงนี้ข้างหน้าโอเค osana ใกล้กว่านะผมเนี่ยใกล้ๆกับยันจังนะโอเคไม่ห่างกันด้วยโอเคโอเค
私のことをよ。
เอ๊ะเรียกฉันเหรอนี่ไงฟังก์ชันลมมานะผม <laughs> มาแล้วรอบนี้ก็คุยไปเรื่อยๆนะผมว่า
パワースポットってさ、
ก็นั่นแหละฟังโอเคแล้วตอบ
いい感じだと思わない？
choice ก็ได้นะผม เพราะว่า spot เรามีปะเหมือนจะไม่มีแล้วปะ <laughs> หมดแล้วอ่ะมันโควต้าเจ้าขอเยอะไป
私はいいと思うんだけど、
ฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องดีนะ
気になったら見てみてよ。
ควรจะเช็คดูก่อนนะถ้าสนใจก็ได้แต่ตอนนี้ไม่เหมาะแกคือถ้าเราพอรู้ว่าเขาชอบอะไรก็น่าจะกดคุยเองได้นะผมว่าใช่ไหม ดอกไม้ใหม่ดอกไม้มีเยอะนะโอเค เกาะธรรมชาติเยอะก็ว่าไปใช่แล้วล่ะ
そうだね。いいところだけど、
ดีมากเลยเนาะ
ちょっと暑すぎかな。
แต่ร้อนไปหน่อยนะแก มันไม่รู้ว่ามันขึ้นไอ้ค่าเพื่อนหรือเปล่านะ <laughs> แถบหัวใจไม่รู้นะโอเค ด้วย แต่นั่นแหละลองคุยเรื่องเอ็ดมาดูว่าคนนี้ชอบหรือเปล่านะโอเค ถ้าเราดูหนังโป๊ในเว็บนี้นี่ก็ว่าไปอะ
そんなきな声ってるの？
เสียงมันดังลั่นเนี่ยรู้ไหม <laughs> คุยได้ด้วยนะโอเค ก็จะว่าไปนะทางซ้ายเห็นปะแถบมันเป็นแบบอ๋อคุยได้5 ครั้งปะ อ๋อพอสติดกันแล้วเพิ่มโอกาสคุยนะโอเคอ๋อ รูปผมไหมดูสิ
なんか
รูปได้นะโอเค
私が
คุ้มเลยแฮะให้ตายสิ
もうだけだよ。
ครั้งเดียวพอนะ ค่ะโอเคสุดท้ายโด้ใหม่นะโอเค อ๋อโอเคอ๋อวันละครั้งนะต่อคน <laughs> ซ้ำไม่ได้ซ้ำมันจะเกินไป โอเคเข้าใจแล้วครับ
次はどんな話しようか。
ไงต่อไงต่ออยากคุยต่อเลยอ่ะลองจ้องไหม
君といると話が尽きないね。
จ้องดิ
なんか
หัวใจเต้นแรงเลยแกโอเคโอ้เนี่ยแถบขึ้นแล้วเห็นแถบแล้วมันแถบซ้อนนะผมลืมไป หน้าแดงกับ
あっという間に時間経っちゃったね。
บังเงาแล้วหน้าแดงด้วยนะโอเค ค่อยคุยกันใหม่แล้วกันนะแล้วเจอกันทีหลังแล้วกันโอเคโอเคโอเคโดซ้ำไม่ได้นะผมเข้าใจแล้ว
それじゃあまたね。
<laughs> นั่นแหละก็เดี๋ยววันละครั้ง ก็ถือว่าได้แหละผมว่าไม่รีบมากเกมนี้นะผมค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้ อ่ะยันจังหวัดด
あなたとの時間が永遠に続けばいいのに。
ี ถ้าอยู่กับเธอตลอดไปได้ละก็นะโอเคแตกก่อนนะลูบหัวกันนะโอเคเป็นไงบ้าง
私、
มีแต้มขึ้นนะโอเค
あなたに大事にされているんです。
เธอแคร์ฉันจริงใช่ไหมเนี่ย อ่ะลองมองดิมองหน้านะผม
とっても幸せです。
happy เหลือเกินนะคะเนี่ยเราต้องหลบตาบ้างเหมือนกันนะก็เจ็บปวดเหลือเกิน <laughs> หลบตานี่คืออะไรเขินนะ
この後目をそらさないといけないのが死ぬほど辛いですけど。
เขินค่ะเขินโอเค ตอนนี้หัวข้อมันก็เรื่อยๆนะเราไม่อยากเสี่ยงกับหัวข้อไอ้นั่นเลย3 ดาวเลยตอนนี้คงต้อง1 ดาวเรื่อยๆนะโอเคจนกว่าจะมีอะไรที่ได้เยอะเกินไปค่อยใช้อันอื่นแทนนะผม อาหารก็ได้มา ปกติเธอไม่ค่อยกินอาหารที่ไม่ได้ที่ก่อนเนี่ย
そうですね。
ก็ใช่แหละแต่ถ้าเธออยากกินแล้วก็พยายามเต็มที่เพื่อเรียนรู้มันนะกันนะ แล้วก็ไปเที่ยวก็ได้ตอนนี้มีแต้มพอนะ มาสงกรานต์ด้วยกันกับฉันไหม
何の異論もありません。
ไม่คัดค้านค่ะไปก็ไป
ぜひ一緒に体験しましょ
โอเคมาโรงแรมนะผมไอโซนที่มีผ้านะโอเค ต้องตั้งใจมากๆเลยแฮะ
う。私は
อ๋อย้อมสีผ้าเหรอใช่ไหม
あなたの筆使いであなた色に染められたいです。
อยากย้อมด้วยสีของคุณจังเลยค่ะด้วยแปรงของฉันจังเลยอ่ะ อย่าพูดงั้นสิให้แปรงตัวเองไปเถอะนะ
私はいいんです。
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแค่ดูคุณทำก็พอแล้ว
あなたの作業を見ている方がいい体験になりますから。
ประสบการณ์มันดีกว่าทำเองนะคะรู้ไหม มีคนมองอย่างประมาทแล้วรู้ไหมแก
緊張しているあなたも素敵です。
ประมาทก็ดีแล้วค่ะชอบชอบ <laughs> อะไรดีก็ว่าดีนะโอเค
あなたの筆さばきに見とれて、時間が経つのを忘れてしまいました。
ฉันเคลิ้มไปกับ การปรับฝีแปรงของคุณนะคะทำให้แบบ ไม่ได้มองเวลาเลยค่ะ โอเคได้อ๋อบิงกระต่ายนี่คือเรื่องย้อมผ้าย้อมสีมันก็ ลงสีนะผมไม่แปลงแถวนี้นะ โอเคส่งท้ายก็ กระโปรงด้วยนะโอเคลืมจังกระโปรงด้วย <laughs> เก็บไว้รอรอบหน้าแล้วเรื่องลมนะโอเค
誰だ？
て
ก็ว่าอยู่โอเคเดี๋ยวสุดท้ายก็ส่งท้ายด้วยโดเกงในนะผมกดโดนะโอเค
してくれないんですか？
Denied.
ถ้าเกิดฉันขโมยเกงในเธอแล้วก็คงอ่ะไม่ได้เหรอ ไม่เหลืออะไรเลยเอ้ามันก็กระโปรงไม่ใช่เหรอกระโปรงอ่ะ ต้องแก่งกว่านี้ก่อนก็คือกระโปรงนี้ไม่ได้ใช่ไหมต้องเป็นอย่างอื่น โอเคก็ช่วงแรกๆผมเตือนไปที่เนี่ยตามนี้นะผมแล้วกันเดี๋ยวไป หาพี่มิโกะต่อนะโอเคน้องโอเคน้องมาห้องนี้นะผมทำอะไรเนี่ยห้องปั้นได้ไหมน้องจะทำงานปั้นนี่ไงน้องปั้นชีซ่านะโอเคน้องปั้นเหมือนมากอะดูสิเป็นตัวฝีมือดีนะผมน้อ
おっと、そっちにいたか。
โอ้ยเธออยู่นั่นเหรอเนี่ยใช่แล้วโอเคลองกด S Talk <laughs> ลองดูเคยเห็นคนทำกันหรือเปล่าสักอย่างหนึ่งเนอะ
テレビで動物が交尾してるのはノーカウント？
ฮะ เคยเห็นสับทำเรื่องอย่างว่ากันอ่ะในทีวีนะนับหรือเปล่า <laughs> น้อง
お話もいいけどさ、
คุยกันก็หนุกดีนะแต่ว่าขี้เกียจ
タラタラしよう。
คุยไปไม่กล้าคุยเรื่องติดเลทนะโอเค เดี๋ยวเวลาโดนยังไงแล้วนะอมปุ๊บ ได้แค่ เกงในหายไปเข้ามือเราอีกแล้วนะอม มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ รู้สึกเหมือนกับว่าช่างเถอะนะ แล้วแต่นะ
うん。
แล้วจะโล่งดีนะโอเค
ごめん、
ยุ่งอยู่แกกำลังปั้นอยู่ต่อไปโอเค
今忙しいから後でね。
โอเคพลังใช้ได้กับน้องด้วยน้อง ให้ตายสิมันจำเป็นอะทำพวก quest นะโอเค โอ้โห โอเคคนเยอะเหลือเกิน ชีวิตมันเสี่ยงเหลือเกินนะครับเนี่ยโอเคเห็นแผนที่นั้นปะ เรียงกันเยอะ เรียงกันเยอะมาก แก๊งห้องน้ำมันเยอะเหลือเกินเนี่ยกางเกงในเรียงรายอุ่นๆโอ้โหดี โอเคเรียงตำแหน่งกางเกงในให้โดบเยอะเลย <laughs> อย่างเยอะ อันไหนได้ก็เอาหมดนะอมมาหมด โอเคถ้าที่ผมลองดูแล้วผมคิดว่าผมน่าจะได้พอแล้วแต่การที่แบบวนรอบห้องน้ำตรงนี้แล้วก็โดนเห็นไปไม่รู้กี่รอบนะโอเค เอาเถอะมาส่งให้จบๆไปนะโอเค ฮาโลกลับมาแล้วได้ของไหมเต็มมือเลยครับผมง่ายๆดีมากเร็วเข้าไหมฉันนะเร็วน่าจะที่ต้องการเลยนะ ร้อยแบบจะคือร่างเดิมแล้วล่ะโอเคโอเค รับไปเลยครับ ช่วงนี้ถือกางเกงในไว้ในมือก็หายไปพร้อมกับวงก้อนแสงนั่นเอง ปิดม่านไว้เผื่อใครเข้ามาเห็นนะ แล้วไงต่อครับเนี่ย ฮัลโหลว่าไงครับ หายเลยเหรอ แฟรี่ไม่อยู่แล้วอ่ะแสงก็เช่นกันนะ ผีโรคจิตไม่อยู่แล้วอ่ะ เธอเติมเต็มปรารถนาของชุดชั้นในแล้วหรือเปล่าเนี่ยไม่สบายแล้วหรือเปล่านะ เหมือนในหนังเลยก็ว่าไปอ่ะ แต่ก็โผล่ปะ ฮัลโหล ไม่มีอะไรเลยตอนนี้นะผมเงียบว่างเปล่าไปแล้วจริงเหรอเนี่ย ที่ผ่านมาก็ไปได้สวยกันนะเนี่ยให้ตายสิ แล้วก็เจอจ้าจอขาวนะโอเค ภาพติดตาตึงใจ ไม่ได้บทหรอกนะครับแต่ทำไมคุณถึงโป๊กันแน่เนี่ย อะ <laughs> อี แล้วเสื้อผ้าเขาล่ะเธอหันไปทั่วในที่เปลี่ยนเสื้อผ้านะประมาอย่าจ้องได้ไหมเนี่ยอายนะ <laughs> หยุดจ้องได้แล้วเว้ยไม่เอาแล้วไปไหนก็ไปเลยไปเรามาให้เห็นทำไม อ๋อ <laughs> อย่าผิดหวังสิวะ แต่ตาเธอมันโน้มสิเกินไปนะฮะแล้วเว้ย ก็สวยจริงนะครับเนี่ยก็เลยจ้องครับผม <laughs> สวยเหรอ <laughs> เห็นไหมล่ะผิดแล้วที่สงสัยฉันน่ะ ผิดจริงด้วยนะครับเนี่ยโทษทีนะครับทั้งผมยาวๆดวงตาสีเอเมอรัลด์สเปคผมเลยครับผม เด็กผมนะครับ <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนใจเฉยเลยนี่ให้ตายสิ ไม่ต้องชื่อด้วยซ้ำนะ โทษทีครับที่ผมคิดว่าเป็นแค่คนแก่โรคจิตนะครับผม ผมเตรียมใจไว้แล้วไงครับผม นี่ถ้าคิดว่าฉันเป็นคนอย่างนั้นแล้วก็ยังอุตส่าห์ขโมยกางเกงในให้ฉันนี่นะ นั่นนี่มันยิ่งกว่าโรคจิตนะรู้ไหมให้ตายสิ ก็เลยคุณบอกให้ผมทำงั้นเปิดโปงผมนี่หว่า ฉันบอกเหรอฉันทำไม่ได้หรอกนะในเมื่อคนที่ฉันมีแต่นายอ่ะ ผมไม่คิดมาก่อนเลยแฮะแต่เอาเถอะมีเรื่องอยากจะถามก่อนนะครับผม ให้ทายนะถามชื่อหรือเปล่าอ่ะใช่แล้วคิดเหมือนกันเลยครับเนี่ย เอ้ยฟังนะอย่าทำตัวอย่างนี้ได้ไหมเนี่ยแค่ว่าฉันเป็นอย่างนี้แล้วทำดีเฉยเลยให้ตายสิเปลี่ยนกระทันหันเหลือเกินอ่ะ โอ้โทษทีครับไม่ตั้งใจทำงั้นนะก็แค่โล่งอกที่คุณพูดความจริงอ่ะเอาเถอะก็ฉันชื่อฮานะนะ ชื่อฉันไงฉันชื่อฮิการิฮานะดีใจที่เจอนะ ฮานะเหรอชื่อเพราะมากเลยนะครับเนี่ยผมชอบนะผมเรียกคุณตามนั้นแล้วกันนะครับแทนที่จะเรียกชื่อแฟรี่เกงในมันก็แปลกๆเกินไปอ่ะ อ๋อได้สิเอาเลยแฟรี่เกงในแค่มุกนะ ไม่ควรเรียกต่อไปแหละแก เอ๊ะนี่คุณคิดว่าผมจะถามชื่อจริงคุณหรือเปล่าครับเนี่ย ก็ไงแล้วแหละสาวไหนอยากจะให้เรียกว่าแฟรี่เกงในวะเนี่ย ขอโทษด้วยครับคุณโกรธหรือเปล่าครับเนี่ย ไม่ได้โกรธหรอกนะแล้วขอโทษทีนะ แค่อยากพูดเรื่องเสื้อผ้านะ พูดทำไมมันหายไปเฉยเลยอ่ะ งั้นอย่างน้อยคุณก็ใส่กางเกงในที่ผมให้ไปไหมครับเนี่ย ตอนนี้ฉันไม่มีแล้วไงล่ะฉันเปลี่ยนพลังงานหมดแล้วอ่ะแต่น่าสนใจมากเลยนะถ้าเป็นเสื้อคนอื่นหมดเลยน่าจะดีกว่าให้เราโดนทั้งตัวใครเหมือนคนเนี่ยผมว่า <laughs> เอาเลย ประเดี๋ยวก่อนนะครับให้โดนเสื้อผ้าใครก็ได้มาเหรอ ที่นี่ร้านเสื้อผ้านะครับคุณก็เอาไปได้เลยนะไม่ต้องซื้อก็ได้นี่นะ ฉันไปลองเสื้อผ้าพวกนั้นแล้วอ่ะแต่ที่เมื่อกี้เธอเห็นนะเสื้อผ้าปลอมเนี่ย คนต้องการเสื้อผ้าที่พลังงานวิญญาณนะฉันว่านะเสื้อผ้าคนอื่นมาใช้งานได้ไหม โอเคแล้วทำไงดีครับเนี่ย ให้เอาเสื้อผ้าจากคนอื่นในล็อกเกอร์หรือเปล่าครับ ไม่หรอกมันช้าไป นี่พลังฉันฟื้นฟูกลับมาแล้ว ต้องเร็วกว่านั้นนะ ไปหาผู้หญิงสักคนหนึ่งซะทำเหมือนตอนโต๊ะกางเกงในนะคราวเนี้ยปล้นทั้งตัวเลยได้ปะ เอาจริงเหรอ ทั้งตัวเหรอ ถามจริง ก็แง่สิคิดว่าเป็นนอนที่ช่วยฉันแล้วกันนะไม่ต้องห่วงเรื่องตัวจับได้หรือเปล่านะพลังฉันเก่งพออยู่แล้วเธอไม่เห็นหรอกแน่ใจ ทำได้จริงตัวเองคงทำไปแล้วนะตัวเองก็ไม่มีเสื้อผ้านี่นะ เมื่อกี้นายว่าไงหรือเปล่าป้าไม่มีอะไรจะไปแล้วครับจะเจอกัน ขโมยเสื้อผ้ามาเหรอ พูดถึงเรื่องขโมยเสื้อผ้าทั้งตัวแล้ว ต้องกดปุ่มเสื้อผ้าใหม่ที่ไอคอนมุมขวาบน200แต้มโคยคัตสึ ถ้าผู้หญิงคนนั้นระวังตัวแล้วก็ยิ่งยากกว่าเดิมนะที่ขโมยไปได้ยกเว้นจะเป็นเพื่อนกับพวกเขาก่อนโอเค ผมว่าจะลองขโมยของแองจี้นะโอเคเนาะเธอน่าจะไม่อายเท่าไหร่ <laughs> คิดว่า โอ้ตอนนี้แต้มผมเท่าไหร่เนี่ย161นะโอเคต้องไปจีบสาวเพิ่มก่อนนะผม แองจี้เตรียมใจไว้ได้เลยนะผมเตรียม <laughs> แองจี้อยู่นี่ด้วยเรามาคุยกับแองจี้เตรียมใจไว้ก่อนนะโอเคว่าเธอจะโดนโดไปโดยที่เธอจะเป็นอะไรไปหรือเปล่านะโอเคดูสภาพก่อนนกเล่า
なんだ、私に話があるのか？
อยากคุยอะไรกันเหรอแต่เสื้อผ้าอันนี้ก็น้อยนะนึกภาพว่าให้ ฮานะใส่ตอนนี้คือก็ลำบากใจอยู่ <laughs> พอสมควรนะโอเค อยากได้แต่งงานหรือเปล่าสักวันนึงอ่ะ
<laughs> そりゃいつかはな。
ก็แง่สิสักวันหนึ่งอะนะ
いい相手に会えればいいな。
ถ้าเจอแฟนดีๆคงดีอะนะ โอเค มันโอเคถ้าคุยดีๆก็ได้อาจจะได้ก็ได้ แล้วคนคุยสัก4 ครั้งไหมเผื่อถึงตอนที่แบบ ใกล้200ไงค่อยกลับมาคุยต่อนะโอเค
僕に変えようか？
เอาเสื้อผ้าแก ฉันเอื้อมไปแล้วก็ซิปคำว่าโด เฮ้ รู้สึกว่าได้ผลนี่นะแต่ว่า ไม่เห็นไล่ออกมาเลยอ่ะ เธอสังเกตเห็นเลยหรือเปล่านะ มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ อ่ะเปล่าไม่มีอะไรนี่นะแค่ฝึกท่าโจโจ้ ผู้ชายชอบโจโจ้กันแน่ฮะนี่ให้ตายสิ ก็คงใช่นะเดี๋ยวคิดมากเลยอ่ะ คือได้เหรอ
うん。うん。
เอ๊ะหรือว่าชุดแองจี้เป็นงี้เหรอ <laughs> อันนี้คือไม่รู้อ่ะคือเราโดมาเลยโดมาแต่มันไม่หายในร่างกายก็ดีแล้วโอเคดีแล้วดีแล้วดีแล้ว <laughs> มันจะได้ไม่ติดเรทนะผมจะได้ลงช่องได้ แต่งงนิดหน่อยทำไมมันถึงแบบว่า ถึงดูปกติดีนะโอเค แต่นั่นแหละอ่ะเดี๋ยวเรื่องต่อนะผม มาแล้วเนี่ยเสื้อผ้าได้ยัง ไม่เอาไม่ได้เหรอ
もう。
รีบเอาสิ เฮ้ เมื่อกี้โอเคสุดคือเดี๋ยวนะเรายังไม่ใช้แต้มเหรอ มันทำไม่ได้กับแองจี้ป่ะหรือโอเค เอางี้ไหมลองกับทัวร์ไก่ <laughs> เพราะเธอไม่รู้เป็นใครนะโอเคเธอเป็นทัวร์ไกด์หน้าที่เธอคือการดูแลลูกทัวร์นะผมเพราะงั้นเสื้อผ้าเธอดูสวยดีขอยืมหน่อยแล้วกัน <laughs> บังเอิญจังเลยกดเสื้อผ้าแก ไม่ได้เสียงเกินไป
困ったことがあったら
โอเค
いつでも自分を頼ってね。
คนอื่นคงไม่ได้ผมว่านะใช่ไหมเพราะว่ามันมีแต่คนที่แบบผมไม่เคยคุยด้วยซ้ำ <laughs> เพราะงั้นแล้วน่าจะต้องรอ
どうしたんですか？
คืออันนี้ <laughs> กดเฉยๆขำๆได้เฉย <laughs> โอเคผมไปโด้จากคนที่ไม่เคยคุยด้วยนะผมมาก่อน <laughs> แล้วบังเอิญกดโด้ได้ก็เลยเรียบร้อยนะผมเรียบร้อยแล้วได้เสื้อแล้วจ้าเอาไปเลยในที่สุดขอบคุณนะก็ถือเสื้อไว้แล้วก็หายเหมือนเดิมนะโอเคกับบนแสงวง หนูต้องปรับให้เหมาะแฮะสักครู่นะ รอได้ครับ เรียบร้อยแล้วจงดู รอครับมันสว่างจ้าเหลือเกินนะครับเนี่ย ชุดนอนนะ นี่ไงฉันฮันนาชุดไม่เหมือนกันที่เราโดมาเลยนะโอเค อ๋อน่ารักอ่ะ ตบมือตบมือตบมือ <laughs> เวอร์ไป จริงจังนะเธอให้ตายสิ หมายถึงเรื่องอะไรเหรอครับเนี่ยเพื่อเป็นคนรักฉันหรือเปล่าล่ะครับก็แง่สิครับผมถ้าตรงกันแล้วก็สเปคกันนะครับผม <laughs> หื่นเหมือนกันใช่ไหมแต่เรารู้จักกันไม่ดีพอนะ นั่นง่ายๆสบายๆเลยครับผม แต่ทีนี้คุณว่างหรือเปล่าล่ะครับ เฮ้อก็ได้ฟังนะระหว่างนี้ก็อย่าคิดมากคิดว่าคนทั่วไปแล้วกันนะ มันจะทั่วไปเหรอเนี่ยก็ได้แหละครับถ้าต้องการตามนั้นก็ได้แหละ ทาโร่คุณที่ช่วยนะฉันติดอยู่ที่นี่มาตั้งนานแล้วไม่มีใครช่วยได้เลยด้วยซ้ำอ่ะ แต่ที่นี่บางครั้งก็เย็นด้วยอ่ะแต่ได้คุยกับเธอก็ดีนะรู้ไหมคนเพื่อนกันได้แหละ แต่คนรักได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวก่อนนะแปลว่าเธอโอกาสหรือเปล่าวะเนี่ยเอาล่ะมันต้องพยายามไม่ได้นะเว้ย <laughs> มีไฟแล้ว น่าแต่เพื่อนก็ได้แหละไม่มีปัญหาครับผมแล้วไงต่อเนี่ย จะคิดว่าจะไปเดินเที่ยวก่อนนะรอบเกาะอะไรเงี้ยดูว่าหมู่บ้านเปลี่ยนไปไงบ้างหรือเปล่าอ่ะ งั้นขอให้ปลอดภัยแล้วกันนะครับไว้เจอกัน เธอเดินออกจากประตูไปโบกมือลาก่อนออกจากร้านไป แล้วเจอกัน ฮานะเข้าตีเพิ่มเนอะโอเคตั้งแต่วันนี้ต้นไปเธอจะได้โผล่มาในเกาะปกตินะผมในหมู่เราด้วย ยินดีด้วยนะคุณเสร็จภารกิจ side quest panty fairy โดยแมรี่มาโคเป็น side quest พิเศษได้ไหม อ๋อ story พิเศษสำหรับ mod นะผมได้50แต้มโอ้ด้วย เจ๋งครับผม โอเคแปลว่าอันนี้พอดีผมโหลดไอ้นั่นไงไอ้ Better Repack มามันเลยได้อันนี้เพิ่มด้วยนะโอเคเป็นเนื้อเรื่องพิเศษนะผม ตอนนี้นึกเป็นเรื่องหลักนะผมไม่ใช่เป็นเรื่องพิเศษเลยนะผมโอเค อ่ะหัวข้อนี้บอกรักนะโอเคลองดู ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะผมบอกรักสารภาพรักแล้ว สารภาพรักนะโอเคอู้เนี่ย เอาล่ะจะบอกรักกันนะ
あの、待ってくださ。